สวัสดีค่ะทุกคน ดินปลูกเก่าอย่าทิ้งนะคะ เอามาปลูกถุงเงินถุงทองงามดีมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนเห็นถุงเงินถุงทองด้านหลังของเราไหมล่ะคะ เห็นไหมคะว่ามันเนี่ยนะคะ งอกงามดีนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่รู้ไหมคะถุงเงินถุงทองที่สวยงามนะคะ ใบโตแข็งแรงแบบนี้นะคะ เราใช้ดินเก่าในการปลูกนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งกระถางนี้นะคะ เราใช้ดินที่เหลือนะคะ จากการปลูกพวกบอนกระดาษด่างค่ะ หลังจากที่เรารื้อไข่แล้วนะคะ เราก็นำดินเก่านั้นแหละค่ะ มาปลูกเจ้าต้นถุงเงินถุงทองต้นนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ มันก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะ ถุงเงินถุงทองของเราต้นนี้นะคะ ทุกคนเขาก็นี่เลยค่ะ มีลูกออกมานะคะ ซึ่งลูกเนี่ยก็โตพอสมควรแล้วนะคะ สมควรแก่การที่จะต้องแยกออกมาปลูกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยวันนี้เราก็จะมาปลูกนะคะ ต้นถุงเงินถุงทองต้นนี้นะคะ ทุกคนด้วยดินเก่านี่เลยค่ะ วัสดุปลูกเก่านะคะ ที่เราเก็บเอาไว้ค่ะ ซึ่งวัสดุปลูกอันนี้นะคะ เป็นวัสดุปลูกที่เราใช้ปลูกบอนกระดาษด่างขาวนะคะทุกคน หลังจากที่เราลื้อไข่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินนี้เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราเอาตากแดดทิ้งไว้นะคะ ทุกคนหลังจากตากแดดนะคะ เราก็เอาเก็บเข้าร่มไว้นะคะ นี่เลยแล้ววันนี้เราคิดว่ามันเหมาะมากๆเลยที่จะนำมาใช้ปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ ทุกคนนี่สังเกตเห็นไหมว่าดินเก่านะคะ จะมีลักษณะร่วนซุยมากๆเลยค่ะนี่นะคะ แล้วมีหนำซ้ำนะคะ ยังมีในส่วนของเศษนะคะ ปุ๋ยออสโมโคสก็ยังหลงเหลืออยู่ด้วยนะคะ ทุกคนพร้อมกับอินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะ ซึ่งดินเก่าเหล่านี้นะคะ ทุกคนมันมีส่วนผสมส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็มีในส่วนของทรายหยาบด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีส่วนทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเราเห็นว่าวัสดุปลูกของเราเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆเลย ที่จะมาปลูกต้นถุงเงินถุงทองค่ะ ซึ่งถ้าเรากลัวว่าดินปลูกเก่าเนี่ยจะมีสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ ทุกคนเราสามารถเพิ่มในส่วนของใบก้ามปูหมักลงไปได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะเพิ่มใบก้ามปูหมักลงไปนะคะ ทุกคนพร้อมด้วยกับนี่เลยนะคะ ไตรโคเดอร์มาค่ะ นะคะ เพิ่มลงไปเลย หรือถ้ากลัวว่าปุ๋ยออสโมโคสที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมันเสื่อมสภาพไปแล้วหรือเปล่านะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะนี่ ไม่ยากเลยนะคะทุกคน แถมประหยัดด้วยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มวัสดุการปลูกที่น้อยลงนะคะ แต่ว่าเรามีวัสดุเดิมอยู่แล้วนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ก็ประหยัดต้นทุนลงไปนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ทุกคนราคาวัสดุปลูกเนี่ยค่อนข้างจะแพงกว่าราคาต้นไม้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรประหยัดได้ก็ควรประหยัดนะคะ หรือถ้าวัสดุปลูกของใครนะคะ ที่แบบว่าเป็นดินแบบว่าดินเพียวๆ หรือว่าดินผสมกับมะพร้าวสับแค่นั้นก็สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถหาวัสดุปลูกนะคะ มาเพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะ ใส่เพิ่มลงไปได้นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าวัสดุปลูกของเราเนี่ยจะมีความชื้นอยู่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราตากแห้งแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอาออกมาตากน้ำฝนนะคะ เพื่อให้มันมีความชุ่มชื่น เพื่อที่จะได้นำมาปลูกนะคะ ถุงเงินถุงทองในวันนี้นั่นเองค่ะ โอ้โหทุกคนเห็นไหม <laughs> ยังมีอันนี้อยู่เลย อันนี้เป็น น่าจะเป็นชิ้นตานะคะของ บอนกระดาษด่างเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเอาไปเพาะ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปลูกนะคะในนี่เลย กระถางเราก็ใช้กระถางเหลือใช้อีกเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า ถังสีเก่าๆนะคะ เอามาเจาะรูให้รอบเลยนะคะ ทุกคนทั้งด้านข้างและด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย ใช้ของเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นี่เลยค่ะ นำวัสดุปลูกของเราใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เตรียมวัสดุปลูกลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกนะคะ ถุงเงินถุงทองกันค่ะ นี่เลยนะทุกคนวิธีการแยกนะคะ เราจะใช้นะคะ จะใช้เป็นมีดก็ได้นะคะ หรือใช้เป็นแบบว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ พลั่วเหรอคะพลั่วเล็กๆ คือวัสดุที่มันมีความคมความแหลมนะคะ ทุกคน เราก็จะแทงลงไปเลยค่ะ ชึบ ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาชิดกับต้นแม่เลยอะ ไอ้ยะเราจะดึงเขาขึ้นมายังไง เฮ้ย ทุกคนดูดิ <laughs> ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลย ว้าว ได้แล้ว นี่เลย จะมีใบเก่าอยู่หนึ่งใบนะคะ ใบนี้นะคะ เราสามารถเอาออกได้เลยนะคะ ชึบ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้จ้า หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะนำน้องลงปลูกเลยนะคะ ก็ เคลียร์หลุมให้น้องนิดนึงนะคะ อ่า เราใส่ดินเพิ่มไปอีกได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยดินมันก็จะยุบลงไปนะทุกคน ถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นพืชที่โตง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายโตง่ายนะคะ ทุกคนเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แทบจะในดินทุกชนิดเลยนะคะ ทุกคน ถามว่าชอบน้ำไหมนะคะ ก็ปกติอ่ะเจ้าต้นแม่เขาอะเราก็เลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน้ำถึงแดดถึงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็โอเคนะคะ ไม่ได้มีอาการใด ๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาก็คือพวกไรแดงโดนไรแดงบุกแค่นั้นนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นพวกโรคพืชอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่เจอเลยนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าดินมันชื้นมากๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะคะ ก็ถ้าเป็นเวลาปกตินะคะ การรดน้ำก็คือสักประมาณ สามถึงห้า วันรดครั้งก็ได้ค่ะ หรือถ้าเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆนะคะ ทุกคนก็สังเกตหน้าดินนะคะ ถ้าสมมุติว่าดินแห้งมากๆ ก็สามารถรดวันละครั้งได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาเจ้าต้นถุงเงินถุงทองต้นเล็กเนี่ยนะคะ ที่เพิ่งปลูกใหม่เนี่ยไปไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทก่อนนะคะ ให้น้องเนี่ยเขาได้ตั้งตัวก่อนนะคะ ก็คือให้รากสามารถเดินนะคะ แล้วก็คือให้เขาปรับสภาพกับสถานที่ใหม่ได้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเห็นว่าน้องแข็งแรงดีแล้วนะคะ ก็เอาน้องออกมาเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยแบบต้นแม่เขาก็ได้ค่ะซึ่งต้นแม่ของเขานะคะ ทุกคนจากตอนแรกนะคะ ที่เอาออกมาเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยใหม่ๆนะคะ ในส่วนของความด่างขาวตรงนี้นะก็มีปัญหาบ้างนะคะ ก็มีใบช้ำน้ำใบไหม้บ้างนะคะ แต่ว่าพอเขาปรับสภาพได้นะคะ ทุกคนว่าเขาต้องอยู่กับแดดที่แรงหรือว่าฝนที่แรงนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเจอแดดแรงหรือว่าฝนแรงนะคะ ทุกคนเขาก็ใบเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ก็คือเราจะเจอว่าในส่วนของใบช้ำน้ำหรือว่าใบไหม้เนี่ยมันมีน้อยมากเลยนะคะอันนี้ก็คือใบใหม่ที่เพิ่งกางนะคะ ทุกคนถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นไม้ด่างที่มันมีความพิเศษก็คือในต้นเดียวนะคะ จะมีทั้งด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวเลยค่ะ ก็คือถ้าใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความเป็นด่างสีเหลืองแบบนี้นะคะ ทุกคนถ้าออกใหม่ๆเนี่ยจะเหลืองเยอะกว่านี้นะคะ แบบเหลืองทองอลามเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่ากางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ จากสีเหลืองทองนะคะ ก็จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆจางไปกลายเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะนี่เลยกลายเป็นสีขาวสวยแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไม้ด่างที่มันมีความพิเศษในตัวเองแล้วก็มีความสวยงามความหมายดีด้วยนะคะ ชื่อถุงเงินถุงทองก็จัดว่าเป็นต้นไม้มงคลอยู่แล้วนะคะ ทุกคนใครที่ปลูกต้นถุงเงินถุงทองไว้ในบ้านนะคะ ก็นั่นแหละค่ะถุงเงินถุงทองนะคะ ก็เก็บเงินเก็บทองนะคะทำให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็ราคานะคะน่ารักกรุบกริบมากๆเลย จากที่เราไปเดินตลาดต้นไม้มานะคะ ทุกคนถ้าเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะเขาก็ขายกันกระถางละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทเลยนะคะ ถ้าต้นเล็กกว่านี้อีกนิดนึงก็สามกระถางร้อยเลยค่ะทุกคนก็เป็นไม้ด่างอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่สวยปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ความหมายดีก็น่าซื้อหามาปลูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเขาโตต้นใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ด่างที่ราคาถูกมาก แต่เวลามาอยู่แบบรวมกันแบบนี้เขาก็มีความโดดเด่นไม่ใช่น้อยเลยค่ะ ดินปลูกเก่าที่เหลืออยู่นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เห็นไหมคะว่ามีประโยชน์ค่ะ สามารถนำมาปลูกถุงเงินถุงทองให้เจริญเติบโตสวยงามได้แบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ